สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋น้ำล้ำหน้ากันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และวันนี้นู๋น้ำจะมีบอลดีๆคู่ไหนมาเป็นแนวทางกับเพื่อนๆบ้าง ยังไงนู๋น้ำฝากเพื่อนๆกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆในทุกๆวันกับนู๋น้ำนะคะ และก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาดีๆกันในวันนี้นะคะ หากเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหาเว็บไซต์ดีๆที่ปลอดภัยรวดเร็วทันใจนะคะ นู๋น้ำขอแนะนำเว็บนี้เลยค่ะ แอท วี ไอ พี บิท เจ็ดแปดเก้า ง่ายๆนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆสมัครสมาชิกใหม่ในวันนี้ และแจ้งว่านู๋น้ำเป็นผู้แนะนำมา เพื่อนๆก็จะได้รับโบนัสฟรีๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และเรามากันที่คู่แรกที่นู๋น้ำจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ เป็นคู่ซาแลนิตาน่านะคะ เปิดบ้านรับการมาเยือนของปอเดโดเน่ค่ะ คู่นี้นะคะ เตะกันเวลาเที่ยงคืนของค่ำคืนนี้ค่ะ มากันที่เจ้าบ้านอย่างซาแลนิตาน่ากันก่อนเลยนะคะ ฟอร์มในลีกนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปแพ้กับเจ้าบ้านอย่างมอนซ่าด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ ส่งผลให้หลังจากลงสนามไปแล้วทั้งหมด สิบหก นัด พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ เก้า นัด เสมอ สี่ และแพ้ไป สาม เก็บไปได้ทั้งหมด สามสิบเอ็ด แต้ม รั้งอันดับที่สองของตารางคะแนนอยู่ในเวลานี้นะคะ ส่วนผลงานการเล่นในบ้าน ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ สี่ เกม เสมอ หนึ่ง และยังไม่แพ้กับผู้มาเยือนทีมใดเลย มาต่อกันที่ทีมเยือนอย่างปอเดโดเน่นะคะ สถานการณ์ของพวกเขาในตอนนี้ หลังจากลงแข่งไปแล้วทั้งหมด สิบหก นัด พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ สี่ นัด เสมอ เก้า และแพ้ไป สาม เก็บไปได้ ยี่สิบเอ็ด แต้ม รั้งอันดับที่ สิบ ของตารางคะแนนอยู่ในเวลานี้ ซึ่งฟอร์มในลีกนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทีมเยือนอย่างเลเจียน่าด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ ส่วนผลงานการเล่นในทีมเยือน ห้า เกมหลังสุด รวมทุกรายการ พวกเขาสามารถเก็บชัยนอกบ้านไปได้ สาม เกม เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป หนึ่ง และสำหรับคู่นี้นะคะ ราคาเรทเปิดมาที่ซาแลนิตาน่านะคะ ต่อปอปอค่ะ ถ้าดูจากอันดับตารางคะแนนในตอนนี้นะคะ ก็เป็นฝ่ายของเจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่านะคะ และเมื่อดูจากสถิติการพบกันในสนามแห่งนี้นัดล่าสุด ก็เป็นฝ่ายของเจ้าบ้านที่สามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ถึง สี่ ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียว ทำให้เกมนี้นะคะ นู๋น้ำมองว่าด้วยอัตราการต่อรองที่เปิดมาให้เจ้าบ้านแค่ชนะก็เพียงพอ นู๋น้ำจึงขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างซาแลนิตาน่านะคะ เพราะพวกเขาจะสามารถเก็บสามแต้มไปได้อย่างแน่นอนค่ะเพื่อนๆ และเราก็มาต่อกันที่คู่ที่สองที่นู๋น้ำจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในศึกลาลิก้าสเปนนะคะ เป็นคู่บาเลนเซียนะคะ พบกับคาดิสค่ะ คู่นี้นะคะ เตะกันเวลาตีสามของค่ำคืนนี้ค่ะเพื่อนๆ มากันที่เจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียกันก่อนเลยนะคะ ฟอร์มในลีกนัดที่ผ่านมานะคะ บุกไปแพ้กับกรานาดานะคะ ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งค่ะ ส่งผลให้หลังจากลงแข่งไปแล้วทั้งหมด สิบหก นัด พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ สาม เสมอ หก และแพ้ไป เจ็ด เก็บไปได้ สิบห้า แต้ม ตกมาอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางคะแนนอยู่ในเวลานี้นะคะ ส่วนผลงานการเล่นในบ้าน ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ไป สอง เกมค่ะ ส่วนทีมเยือนนะคะ อย่างคาดิสค่ะ สถานการณ์ของพวกเขาในตอนนี้นะคะ หลังจากลงสนามไปแล้วทั้งหมด สิบหก นัด พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ ห้า เสมอ สี่ และแพ้ไป เจ็ด เก็บไปได้ สิบเก้า แต้ม รั้งอันดับที่ สิบ ของตารางคะแนนอยู่ในเวลานี้ ซึ่งฟอร์มในลีกนัดที่ผ่านมานะคะ พวกเขาเปิดบ้านเสมอกับทีมเยือนอย่างเรียวบายาโดลิดนะคะ ด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ส่วนผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง เกมเสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สาม และสำหรับคู่นี้นะคะ ราคาเรทเปิดมาที่บาเลนเซียนะคะ ต่อครึ่งลูกค่ะ ฟอร์มการเล่นของเจ้าเจ้าบ้านในตอนนี้นะคะ ถือว่าอยู่ในช่วงที่ขาดความมั่นใจเอามากๆเลยทีเดียวค่ะ โดยเจ็ดนัดหลังสุดในลีกของพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะไปได้เลย ทำให้เกมนี้นะคะ ด้วยอัตราการต่อรองที่เปิดมา ให้เจ้าบ้านต้องชนะให้ได้ นู๋น้ำจึงขอเลือกลองไปที่ทีมเยือนอย่างคาดิสนะคะ ว่าพวกเขาจะสามารถเก็บแต้มไปได้อย่างแน่นอนค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทรรศนะฟุตบอลของนู๋น้ำในวันนี้ และก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะคะ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ถามที่ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือหากเพื่อนๆอยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปเพื่อนๆสามารถแอดไลน์มาคุยกับนู๋น้ำได้ที่ ไอ ดี นู๋น้ำ underscore เจ็ดแปดเก้า ที่นู๋น้ำขึ้นไว้ให้อยู่บนหน้าจอนะคะ และนู๋น้ำจะดึงเพื่อนๆเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของนู๋น้ำนะคะ หรือหากเพื่อนๆคนใดสงสัยนะคะ สามารถสอบถามมาที่ Facebook นู๋น้ำได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ นู๋น้ำคงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ